ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทางรายการถามสุดซอยได้ทำการสัมภาษณ์หมอปลา ซึ่งคำถามมีดังนี้ครับ ชีวิตความเป็นอยู่แม่น้องชมพู่เป็นยังไง หมอปลาตอบว่า ก่อนหน้านี้การไลฟ์ขายเสื้อผ้า แก drop เพราะแกน่ะโดนปลดออกจากเพจ แต่พอผมไปน่ะ วันนั้นแกไลฟ์ว่าขอบคุณหมอปลาพี่น้ำฟ้า ตอนนี้ยอดขายแกดีเหมือนเดิมแล้ว แกทำมาหากินเหมือนเดิม คำถามถัดมา สรุปย้ายข้างใช่ไหม หมอปลาตอบว่า อย่าเรียกว่าย้ายข้างเลย เราแค่ต้องการหาว่าใครฆ่าน้องชมพู่ ผมเป็นคู่กรณีกับอีกคนไม่ใช่แม่น้องชมพู่ แต่แม่ชมพู่น่ะเขาอยู่ฝั่งนี้ แต่วันนี้เราคุยกับแม่น้องชมพู่ เขากับพ่อมีแค่สองคน น่าสงสารจากคนที่เป็นฝั่งเดียวกันกับเขา ตอนนี้เขาผิดใจกัน คำถามถัดมา มีหลายกระแสบอกว่าหมอปลาเป็นจิ้งจกเปลี่ยนสีใช่ไหม หมอปลาตอบว่า ถ้าสีที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ เกิดความเน่าไม่ดีพี่จะเปลี่ยนสีไหม เหมือนผมแหละครับ ทุกคนต้องเปลี่ยน ถ้าสิ่งที่เราอยู่เละเทะไม่ดีทุกคนก็ต้องเปลี่ยน คำถามถัดมา บางคนบอกทำไมไม่ออกมาจากเรื่องนี้ แต่ไปหาแม่น้องชมพู่อีก หมอปลาตอบว่าเราออกมาแล้วนะ ที่ไปน่ะเราไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไปอุดหนุนแม่น้องชมพู่ เขาเป็นคนทำมาหากิน ไปอุดหนุนเขาแปลกตรงไหน ไปทำอาหารด้วยมีสี่เมนู มีผัดกิ้งก่าได้ทอง ผัดคางคกขึ้นวอ ต้มเปรตงูเห่า คั่วกิ้ง หนังวัวลืมตีน คำถามถัดมาชื่อเมนูคิดขึ้นเองใช่ไหม หมอปลาตอบว่า เป็นเมนูหากินยากตามท้องตลาดไม่มีขาย ผมคิดชื่อเอง คำถามถัดมาต้องการสื่อถึงอะไร หมอปลาก็ตอบว่าไม่ไม่ไม่สื่อนะ แต่จะตรงอะไรน่ะ ผมก็ไม่รู้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ซึ่งหมอปลาได้ไปออกรายการถามสุดซอย โดยพิธีกรสัมภาษณ์หมอปลา ซึ่งมีคำถามดังนี้ครับ เขาไปกกอกทำไม หมอปลาตอบว่าไม่รู้สิ ก็ไปนั่งไลฟ์ด่า คำถามถัดมาหมอปลาบอกว่าจะไม่กลับไปกกอกใช่ไหม หมอปลาตอบว่ามันมีประเด็น พอเขาด่าผมปั๊บ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรานึกถึงพระอาจารย์บุญมา เพราะท่านน่ะเป็นเจ้าของวัด เราก็ต้องไป เราต้องกลับไปณจุดนั้นว่าเราไม่ได้เป็นคนพูด ซึ่งแกก็คิดว่าผมพูด เรื่องการปักธูปกับหัว ผมก็เข้าไปหาแม่น้องชมพู่ แต่บอกก่อน ผมกับแม่น้องชมพู่น่ะ ไม่ใช่ศัตรูคู่ต่อกรกันตั้งแต่ทีแรก มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าหมอปลาก็ไม่ได้แตกต่างจากหมอดูร่างทรง ถ้าเก่งจริงน่ะ ต้องเสกลมเสกฝนได้สิ แต่ตอนนั้นน่ะ แม่เขาอยู่กับคนนี้ เลยทำให้คิดว่าเรากับเขาน่ะอยู่คนละฝั่ง แต่จริงๆน่ะเราไม่ใช่คู่ต่อกรกับแม่น้องชมพู่ เราเข้าไปครั้งนี้ อะไรเยอะแยะมากมาย บางอย่างสื่อไม่รู้ คำถามถัดมา เจอแม่น้องชมพู่แล้วทำอะไรบ้าง หมอปลาตอบว่า ทุกคนตกใจ เขาบอกว่าแฟนแม่น้องชมพู่ไม่เคยยิ้มมานานแล้ว เขาอมยิ้มมีความสุข ผมก็โทรหาบก.ข่าวหลายช่องทุกคนก็ตกใจว่า ปกติแม่น้องชมพู่ ใครชวนไปไหนนางจะไม่ไปนะ แต่ผมชวนไปบนภูเขา บนภูผาที่ปักธูปกลับหัว เขาก็ไปกับผม เขามาผูกข้อมือให้ผมด้วย เขาไปกับเราหมด ให้ความร่วมมือ ทุกคนตกใจ แกบอกว่า เมื่อก่อนแกก็โกรธผมหลายๆเรื่อง ที่ทำให้ทัวร์ลงแก แต่ก็เข้าใจความรู้สึกผม ผมก็เข้าใจในความรู้สึกแก เอาง่ายๆนะ แกรู้ว่าเราไม่ใช่คู่ต่อกรกับแก คำถามถัดมา เหมือนปรับความเข้าใจกันใช่ไหม หมอปลาตอบว่า น่าจะอย่างนั้น แต่เราน่ะไม่ได้ไปขอโทษขอโพย เราแค่ไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น ทำไมต้องขอโทษ เพราะผมกับแม่ไม่ได้อะไรกัน ไม่ได้ผิดใจอะไรกัน แค่อาจอยู่คนละฝั่งตอนนั้น คำถามถัดมา วินาทีที่เจอแม่น้องชมพู่เป็นยังไง หมอปลาตอบว่า เขายิ้มก่อนที่ผมจะไป ผมต้องไปเซ็นเรื่องคดีความเรื่องเครื่องดักฟัง พ่อชมพู่ก็มีการท้าทายผม ผมก็ไลฟ์สดคิดว่าผมกลัวเหรอ อีกฝั่งก็คิดว่าผมไปหาเขามั้ง เขาไม่อยู่บ้านวงเล็บหัวเราะ จริงๆน่ะ ผมไปหาพ่อชมพู่ เพราะพ่อชมพู่น่ะท้าผมไปตีผึ้ง อีกฝั่งคิดว่าผมไปหาเขามั้ง เพราะผมน่ะไลฟ์แบบดุเดือดเลือดพล่านมาก มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ เดี๋ยวกูจะไปให้ กูไม่กลัวมึง วงเล็บหัวเราะ ผมไปตีผึ้งกับพ่อน้องชมพู่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากรายการถามสุดซอยได้สัมภาษณ์หมอปลามือปราบสัมภเวสี โดยคำถามที่หมอปลานั้นได้รับมีดังนี้ครับ มีคนหนึ่งบอกว่าหมอปลาอิจฉาลุงพลใช่ไหม หมอปลาตอบว่ามีทนายคนหนึ่งหิวแสง ตัวเองไม่เคยออกสื่อ แต่เริ่มนะประจบประแจง ทีแรกก็วิเคราะห์เป็นกลาง แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมบอกว่าจะให้รางวัลนำจับหนึ่งล้าน ขาดเหลือยังไง ผมออกเอง เขาก็โทรมาหาผมว่าให้ผมเปิดรับบัญชีบริจาค ผมว่าไม่เอา ผมจะให้เองทั้งหมด ผมไม่เอา พอผมไม่เอาน่ะเขาก็ไม่ได้ผลประโยชน์เพราะเชื่อไหมผมเอ่ยปากขออะไรใครไปน่ะเขาให้อย่างแน่นอนเพราะผมน่ะอยากรู้ใครฆ่าน้อง ผม ไม่ต้องการให้สังคมเสียเงินกับเรื่องนี้ ผมคนเดียวผมรับผิดชอบ พอเราไม่เปิดรับบริจาค ไม่กี่วันมาไลฟ์สดด่าว่าผมอิจฉาลุง ผมถามว่าผมต้องอิจฉาลุงเขาทำไม ผมมีทุกอย่างรถราบ้านช่องก็มีทุกอย่างคดีก็ไม่มีแล้วจะอิจฉาทำไม แล้วการเปิดรับบริจาคมีที่ไหนโปร่งใสบ้างผมเกลียดเอาง่ายๆนะเรื่องนี้น่ะเราเป็นคนสร้าง ถ้าจะทำจะไปเบียดเบียนเขาทำไมผมเสือกจะให้รางวัลนำจับ แล้วผมจะไปขอเขาทำไมนะ ผมไม่ใช่ขอทานผมไม่เอา ผมคิดแบบนี้นะเอาง่ายๆคนที่ว่าผมน่ะมันเสียผลประโยชน์ พอผมไม่เล่นกับมันก็หาว่าผมไม่ดี ผมเป็นคนชั่ว เป็นเรื่องเสียผลประโยชน์ล้วนๆ คำถามถัดมา อีกคนที่ไปกกอกปู่มหามุนีเป็นยังไงบ้างหมอปลาตอบว่าช่วงแรกเขาก็โทรถามภรรยาผมแต่ภรรยาผมน่ะ บอกว่าไม่ยุ่งแล้วถามว่ารู้จักกันไหมเคยคุยกับเขาสองครั้ง ครั้งหนึ่งไม่เกินสามสิบวิครั้งแรกผมโทรหาถามเรื่องของเศียรพ่อแก่ครั้งที่สองเขาโทรมายืมตังภรรยา คำถามถัดมา ยืมตังไปเท่าไหร่หมอปลาตอบว่ายืม เก้าพัน ตอนเขามีปัญหาออกทีวีจะปาดคอตายแต่ผมไม่รู้จักเขานะ แล้วก่อนหน้านั้นเขาไลฟ์ด่าผมอย่างเดียวเลยนะ เพื่ออยากออกสื่อออกทีวีและจะปาดคอพอเห็นแบบนั้นน่ะเมียผมก็โทรหาเขาโอนเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทเพราะสงสาร ทั้งที่ไม่รู้จักพอโอนเงินเขาก็ได้ใจ เขาโกหกอีกว่าจะเอาเงินไปลงทุนซื้อทุเรียนขาย เก้าพัน บาท เมียก็โอนให้ หมื่น บาท แล้วขอค่าขนม ลูกบ้างมีหลักฐานเบ็ดเสร็จน่าจะเกือบ สามหมื่น และเขาบอกว่าถ้าไม่คืนให้ ไลฟ์ด่าเขาได้เลยวันนั้นพอผมไลฟ์ปั๊บเขาบอกเขาไม่เคยยืมเงินยืมตังผม ผมเปิดคลิปเลยเพราะผมมีคลิปเสียง ทำกับไอ้พวกนี้น่ะลิ้นแฉกต้องมีหลักฐาน พอมันบอกไม่เคยยืมปั๊บก็มีหน้าม้ามาว่าอีกว่าทำไมไม่ทวงเอ้า คนแบบนี้งงมาก แล้วเขาท้าให้มาเอาตังที่บ้านเขา ผมก็บอกว่าเดี๋ยวไป พอเดี๋ยวไปทักไลน์มาหาผมบอกว่าให้ส่งเลขบัญชีมา ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเมียผมไปเอา ก็ท้าให้ไปเอา นี่รอกลับจากกกอกจะไปเอาที่บ้าน